ทำอะไรก็ทำให้สุดบอกโอมมึงอย่าไปยอม และกูจะเป็นแม่งให้หมดนักแรปนักแทรปนักร้อง หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลียวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะเด็กเด็กนะเขายังบอกพี่โอมมึงเฟี้ยวจัด Hey หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณเลียวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทได้ขนาดเนี้ยเด็กเด็กนะเขายังบอกพี่โอมมึงเฟี้ยวจัด Hey หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะฮะหรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะผู้ใหญ่หลายหลายคนเห็นผมแล้วก็ยังเสียว นักการเมืองจนคนขายบะหมี่เกี๊ยว การันตีคุณภาพว่าผมเฟี้ยวอ่ะผมไม่ได้เกิดมาเพื่อแรปแค่อย่างเดียว เพราะถ้าทำได้แค่นั้นคงไม่เฟี้ยว คนบางคนได้แค่แรปเขาบอก real แต่ถ้ามาเทียบกับผมผมว่าเขายังไม่เฟี้ยว กระเป๋านี่ brandname กางเกงยีนก็ HARA iPhone ตัวท็อปนะผมก็มีแต่เปิดไปเจอแต่ดราม่าเรื่องเพลงให้ ILLSICK แฟชั่นผมยกให้กากาถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอาไว้แล้วเจอกันงานหน้าก็ทำให้สุดบอกโอมมึงอย่าไปยอม และกูจะเป็นแม่งให้หมดนักแรปนักแทรปนักร้อง หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลียวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะเด็กเด็กนะเขายังบอกพี่โอมมึงเฟี้ยวจัด Hey หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณเลียวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทได้ขนาดเนี้ยเด็กเด็กนะเขายังบอกพี่โอมมึงเฟี้ยวจัด Hey แล้วคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะครั้งบางคนเราไม่ต้องแคร์ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่แฟนไม่รู้จะแคร์ไปทำไมขอแค่เป็นตัวเองได้ปะแก ไม่รู้ผู้ใหญ่บางคนเขาจะปิดกันไปทำไมอ่ะ 101 ไม่ชอบแน่นอน สุขุมวิทคุณเข้ามาลอง เพลงฮิตต่อเนื่องมันฆาตกร เสกเสียงเพลงเป็นเงินเป็นทอง ก่อนที่คนจะเฟี้ยวมันก็ต้องเสียวกันมาก่อน และการที่คนจะเฟี้ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับข้อสอบ ผมอาจเป็นเด็กดื้อที่ไม่ยอมทำตามพ่อบอก แต่ว่าวันนี้ผมรวยเพราะเพลงและผมจะกลับไปให้พ่อกอด
ทำอะไรก็ทำ
<laughs> ไม่สุดบอกโอมมึงอย่าไปยอม และกูจะเป็นแม่งให้หมดนักแรปนักแทรปนักร้อง หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลียวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะเด็กเด็กนะเขายังบอกพี่โอมมึงเฟี้ยวจัด Hey หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณเลียวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทได้ขนาดเนี้ยเด็กเด็กนะเขายังบอกพี่โอมมึงเฟี้ยวจัด Hey แล้วคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะ